สวัสดีครับ พบกับ Vlog หมูเดินทางในช่วงหมูรีวิว วันนี้เราจะมารีวิวแบบลวกๆ ก็จะรีวิวสินค้า Pre-order ในช่วงปีที่แล้ว ของก็จะเข้าสู่ช่วงปีนี้ งวดนี้ก็จะมาเป็นตัวแรกของปีก็จะเป็นนี้ Kamen Rider Build CrossZ หรือว่าพูดง่ายๆสำหรับคนที่ดูซีรีส์นี้ก็คือ ตัวคู่จิ้นพระเอกพระรองรวมร่างกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปเปิดดูรายละเอียดข้างในกันดีกว่าครับ โอเคเรามาเปิดกล่องกันครับ ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นกล่องน้ำตาลคุมไว้ก่อน เขียนไว้ว่า Kamen Rider Build CrossZ Build Form ก็ผมก็ได้ลองแกะเช็คของไปรอบนึงละ แต่ยังไม่ได้แกะดูตัวละครภายใน เดี๋ยวเรามาแกะกันอีกรอบ เราจะหุ้มกล่องหลักไว้ กล่องน้ำตาล ส่วนใหญ่บอกว่ากล่องที่หุ้มด้วยกล่องน้ำตาลจะเป็นตัว Limited นี่ก็ด้านหลัง จะมี Action ด้านหน้า เราไปดูข้างในกันจะมีคู่มือโอเค อันนี้ข้ามไปก่อน ไม่มีอะไร มาดูกันข้างในนะครับ ข้างในเจ้าตัวนี้จะมีมาของแถมไม่มีอาวุธ มือเปลี่ยนสี่มือ ฝั่งขวาสีแดงสาม ฝั่งน้ำเงินหนึ่ง ดูข้างในกันดีกว่าครับ ก็จะประมาณนี้ ตัวละครเนาะไม่ได้แกะชุบชุบจุดขยับ ขยับนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ ขยับหัวก็หมุนได้ เริ่มติดติดหน่อยหน่อยติดตรงปกคอ หมุนได้ พอได้ได้อยู่สามร้อยหกสิบองศาจะติดคอนิดหน่อย ส่วนนี้แกะเลยดีกว่าโอเค หลังจากแกะพลาสติกออกมาแล้วเรามาดูกันครับ ว่าสีของขาเท้างอได้ อยู่ ข้างได้ เยอะกว่าปกติ ถ้าเป็นผ้า น่าจะ ถูกใจ สาย ความเนียนแต่ผมว่า เป็นยางเนี่ยมันก็เหมือนอยู่นะ อืม ส่วนมือ มือก็ ลองเปลี่ยนมือหน่อย เหมือนมือข้างซ้ายสีแดงจะ ได้ ยกได้เยอะกว่าท่า นี่ท่าประจำ ตัวจอยมือขวา เปลี่ยนทั้งสองข้างดูซะเลย อืมแน่นโอเค เปิดกล่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเช็คดูข้างในโดยรวมแล้วก็ ถือว่าคนที่เป็นแฟนบอยซีรีส์ Kamen Rider Build ตัวนี้ผมว่าต้องมี มันเป็นซีรีส์ที่ทำให้ผมกลับมาดูไรเดอร์ เพราะถ้าย้อนกลับไปก็น่าจะเป็นพวกอากิโตะไฟพวกนั้น กลับมาดูอีกทีก็จะเป็น คาบุโตะเดนโอดีเคท แล้วก็ไม่ได้ดูอีกเลย หลังๆก็จะมี บิวจิโอ แล้วก็เพิ่งจบไปได้ไม่นาน ก็เป็นซีโร่วัน มาใหม่ก็ที่เห็นเห็นแต่ยังไม่ได้ติดตามเป็นเรื่องเวลาก็จะเป็นเซเบอร์ สายไรเดอร์คนที่ชอบ ผมว่าตัวนี้ควรเก็บไว้ชอบไม่ชอบ ก็ลอง พิจารณาดู ตอนนี้ราคาเช็คในเว็บน่าจะดีดตอนมาหลังๆเว็บประกาศมาก็ถ้าไม่ได้พีก็จะ สามพัน สามพัน บวก แล้วแต่ถ้าเล่นสายนี้ต้อง pre-order นะครับ สุดท้ายนี้แล้วก็ฝาก ช่องรีวิว หมูรีวิวแบบลวกๆ ไว้ให้ทุกคนได้รับชมรับฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ตัวต่อไปจะมีอะไรมาเพิ่มอีก ก็คอยติดตามไว้อาจจะนานๆมาที ตอนหน้าจะมีของ pre-order อะไรมาใหม่ แต่ก็อุบไว้ก่อนว่าอาจจะเป็น SHF Figure น่าจะนะครับ น่าจะประมาณเดือนหน้า ก็จะมีอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้มาดูอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ที่ช่อง Vlog หมูเดินทางด้วยนะครับ โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบาย
Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than fourth of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lip.